ขอบใจขอบใจขอบใจ ขอบใจอะไรไปนะ ว้ายไม่ได้ตกใจ จากคนหยาดเนาะนาง
เอาไหม สบายดีเด้อป้าลุงบักสุขคนเนาะ ป้าบอกพริกมันคือหล่นกุต้นสิอันนี้ บ่ ถ้าถมหากมันมันบ่หล่นบ่ บ่ ฮะ ย่านเสียงบ่มีดอก ประตูไล่อันไปล่ะ <laughs> บ่มีอันไหวอันบ่ได้เฮียน น่ะเมาไง
เออ
เออก็ว่า
หมักแข้งหมักเขือ หมักเดืองนี่ก็ได้ละไพ่เอ้ย
นี่นะนี่นะตัวนี้อ่ะ นี่ อ่ะ <coughs> นะเมาใหญ่นึงทั้งนั้นตัวใหญ่อ่ะมันสิหวาน อันผู้เพิ่นย่านบงก็เล่นนี่ก็เว้าอยู่
โยญาติเนี่ยข่อย
มันบ่มีก็เว้าอยู่สบายดี
มื้อนั้นว่าให้ดี
ใกล้จะทอง
ให้ดีโทรมาให้บักหำมาเอาอยู่ป้ามื้อนั้นเกลือมาแต่ปากเซ่
หั่นน่ะ เด้เด้เด้
เออ มันบ่มาเด้อมันเฮ็ดเวียกลงแต่เช้าคือสั่งใช้แต่ทองอ่ะบ่
หันเด้หันเด้เด้เด้
อันนี้บ่
ก้มเลยป้าเออใกล้
อันนี้บ่
มุนะอันบอลบอลเจ้าโอ้ยเบิ่งเนี่ยไปจับเนี่ยไปสิไปเอาให้เราดิ
มือจ้ะ
เนี่ยบ่เห็นเนาะมันบางใบมันได้เออเห็นแล้วสะท้องนี่บ่
เฮ้ยบักหลายๆหมากเลย
เอาบางเดือมาด้วย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่จ้ะบวมน้ำได้จากเดืองๆเนี่ยเนาะ
อืม มันบวมน้ำเลย พ่อพ่อสะท้องข่อยกินบ่เบิดเดียวข่อยพอละ
ให้ผักเหลืองใช่ป่ะ
น่ะใกล้ป้าน่ะ
เด็กขนาดทั้งข่อยดิ
โอ้แต่มันหล่นบ่นะ
บางเดืองมา บางเดืองมาเคี่ยวกันมาแล้ว ป้าที่กระทง น่ะป้ามานี่งามแท้
นี่บ่ข่อย
อืม
ตายง่ายกับวงลูก
เออนั่นน่ะทั้งหน้าค่ะหมากใหญ่นึง
น่ะป้า นี่นะสองหมากสามหมากสี่หมากพวก
เอาแล้วนะ
บังกันโอ้ยสะท้อง
ไอ้ป้า มานี่
ใส่ไผ่
เด้นะ
โอ้ย
เอามาตัวอ่อนนี่มาแกงนี่เขาเชียว
ขอบใจขอบใจขอบใจ ขอบใจอะไรไปนะ ว้ายไม่ได้ตกใจ จากคนหยาดเนาะนาง
เราก็อยากสิการ
อืม
อ่ะสิเด็ดเอาผักบุ้งไปกินก่อน
มันหยาติดกางเกงนี่ไว้ มันหยาติดกางเกงนี่ไว้
ไปใช่
ปาดใส่กระทงจ้ะ
งามหมดแล้ว
แดดเห็นกว่ามันเนาะ พอได้เครื่องบิวมันแห้ง
ฮะ โอ้ แดดผู้ขาดำหน้าไปไทยบดไปไทย
เออ เอาแดดหน่อยซักเครื่องได้ปะ
ผู้ผู้คนอยากตากขาอยากให้มันแดด
เออนะ ผู้เขาก็โอ้ยบดแบบให้แน่ได้หลาย
ตัวไหนเฮ้ย ตัวไหนเขาเด็ดนะคะ
เด็ดมื้อนั่นเนาะ
อืม
เตะไว้ดีเนาะ
เอาแตกไว้เลย
โอ้หาพายุนะพ่อ
อืม
เจ้านี่
โอ้โอ้โอ้ ตำหูกินแล้ว
สิไปส่งหมกม่วง
ยามมันหมูมีอยาก
นี่ อ่อนๆเนาะ
มีอำชวนน่ะ
อืม
เออบ่ได้ได้
ฉันบอกค่ะ
อืม
ชาทางงานเบิดแต่กวันเบิดแล้วเนาะ
มือดอกม่วง
ซีรีส์นั่งวิวนั่งแกงแตง อาจารย์พี่เจนี่มาตากแดด
เป็นเป็นหมาใหญ่ทำที่ใบ
อืม
ใบ
อืม
ก้มลงหัวซัก
ใช่ได้คักเลยช็อตคักได้ดิ
ตายแล้วข่อย
ก้มลงหัว
อาปากตากเขียวอยู่แล้ว
<laughs> ปากตากเขียว
หาปากตากแก้วเป็นอะไรวะ
หัวท้องแล้ว
เอาเพีย อ่ะ
หัวเจ้า เราไม่ช่วยเราสิหัวเจ้า
บ่แม่นว่าสิอันล่ม
หรือว่ายอดนี่งามแท้ดีมาหาฉันนี่
บ่แม่นว่าล่มลงแหละสิเอาฉันได้ หัวซักลงไปว่าสิอัน
นี่หัวปากอ้ากอ้ากอย่างนะ
อ้าปาก อ้าปากอ้าปากตากเขียวได้
เอาเนาะมันบัดบุพอ ต้องต้องหัวก็น่าจะท้องแล้วคนเฮา มันกระโดดใส่
โอ้โห ร่มดีเลย เสียเล่าอันได้อ้าปากกันตากเขียวอันนี้เลย งามเนาะ
ทั้งลูกแม่น้องสิหาปากตากเขียว
อืม
บ่มีดอก
เห็นดอก
บ่เห็นดอกจ้า
เอาส่งไปผ่าเนาะ
กางเกงตั้งว่าสองสามชั้นพู
มันเลยเป็นอ้าปากตากเขียว
เจนี่
ใส่ส่งก็อยู่ได้ใส่กระโปรงสิ
โอ้
ที่อ้าอะไรเนี่ย
แต่ว่ามันมันจักสั้นนี่นะ
จักสั่นก็ยามันนะ
ตากแก้วก็ยามันได้ยังไงพู
มันหัวเดียวมันอยู่ยังไง
เออ อ้ายได้เฮ็ดกูแห้งได้
เล็ดผักบงอยู่ตัวมันจมไปแหวะจากข้างใน
จมไป
พากูมาตากพากูมาใช้หยาดิ
เหือออกหมดแล้ว
เดือดเด้ กูเห็นว่าเมื่อเอาน้ำแข็งไปยังขนาด
ไปกระร้องเลย
สวยกระโดด
ไปกระโดดไปเฮ้ย
เออ
นี่นะป้าทางนี้งามทำอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวสีงามเถอะ
สวยกระโดดไม่ใช่
เออ อันกับอีนั่นบ่
อืม
อีหยัง
ดาวันบ่
เออ อืมเขาเอื้อน้องกันวะเนาะ
อืม
กูเห็นนั้น มันเอาน้ำแข็งไปสบาย
อืม อีดีถึงบ่ได้อีดี
มันผ่าห้าเอาก่อน
ขาสะท้อนออกก่อนเหรอ
เฮาบ่มีผัวมัน
เอาแม่ถึงหก
มันบ่ได้ดอก
เอาหรอกดิเอ้
สิเฮ็ดให้มัน
ยปวดหัว
สิเฮ็ดให้มันเฒ่าข้างข้างบ้านนี่อีดี
เนาะป้านะป้าป้าเจ้าคือว่าคิดอยากได้ในสาถามว่าในอ้วน
เอาเขายัง ฮะ
เออ
เออข่อยนั่นเฒ่าแล้วน้ำร้อนน้ำเย็นข่อยเห็นไปแล้วนะไพ่
อ่า
เขาก็เห็นอยู่นี่นะ
คือเนาะป้า พวงข้อหนอดคือเจ้าได้ไข่อยู่ได้เนาะพวงข้อหนอดป้าปุ๊บบ่ฮอดเดือนเมียตายบ่นั่นเอาเลย
โอ้ยเฮามันบ่มีคู่เฮ้ย
พอแล้วข่อยนั่น
เฮามันบ่มีคู่เฮ้ย
ครูเฮาหายบ่
เออ
สัญญาณเฮาบ่บ่มีบ่
คู่เฮายัง
น้ำเย็นข่อยเห็นไปแล้วข่อยบ่
ยังบ่ทันเกิดเฮ้ย
จักจักปีแล้วป้าเราเรา
ข่อยยาแล้ว
แต่
ลุงลุงจากไป
ฮะ
จักปีเลย
แต่บ่ตายแต่บ่ตายเขายังปะ
สิบสามปีเลย
สิบสามปีแล้วบ่
บ่สิบปี
สิบปี
เออสิบปีพอสิบสามปีนี่
อืม
สิบปีเลย
สิบปี
เออ
ผัวเราจากไป
ของเฮา ผัวเฮาจากไปสามปี
สามปีปี
สิบปีแล้ว
จากไปก่อนให้ยังเขามีก่อนจากคำสออ้าอ้วนบางอย่าง
ก่อนจากค่ะ
สมมุตินี่เขาก็มีก่อนจากเขาก็มีก่อนจากคือกัน
หน่วยหนุ่มคือเสือทองเขาเอาอยู่เสือทองเลย
พอเอาอยู่บ่
เออเขาเอาอยู่
มึงเนี่ยบางอย่างกระโปรงเธอ
มาหาเอาก่อนค่ะ
หาขี่แต่พวกนี้
แถวข้างทางนี่มีอยู่บ่
แม่ค่อยได้เฒ่าแล้ว
ไปหาตาที่จะไปหาตา
เข่ากูเจ้าก็มีป้าเอ
เออ้มีหักโบ
ยบ่เห็นบ่
ข่อยโบนะไพ่
น้องแตงกำลังเป็นลาย
ว่า
เนี่ยหมกโม
ใช่ปะ
ซื่อๆได้ไพ่ข่อยว่าตรงๆด้วย
ชื่ออยู่บ่ ของหมู่
หมอยมิ่งอยู่
นี่ บ่ได้ซื้อเขา
เออ
กดอยู่
ชื่อเอาแล้วนะ
เอาเนี่ยอยากออกงานอยู่แล้วนี่
เอาหยอกพ่อดิ
เนาะแม่งความลิ
อยากออกงานอยู่แล้วนี่
แรงก่อนหาเบิ่ง แถวที่ทาง
หมดแล้ว
แถวที่ทางที่เทิงนี่มีอยู่บ่
เมื่อสีคำเถอะดิ
เออ
งะเมื่อกัน
ดินนะตึก เนาะลูกเนาะ ได้งามมาดิ
เฮ็ดอะไรกิน
โอ้เฮาก็กินกระตำตัว
เฮ็ดบะวุ่นนะ
ยังบ่เศร้า
เดือนแล้วนี่ผ่านมาได้สามเดือนแล้วที่ตัวบอกกับมีวัน
ยังไออยู่
แม่นจะบอกให้หาก็บอกมือว่านนี่
เฮ็ดขนมกล้วยเป็นยัง
เอาหาก็บอกมันชื่อนี่แหละ
กล้วย กล้วยชุกเด้
อยากนี่บ่อยากนี่คุย
เอาไปเพิ่มเอาเลยดิ
เนี่ยอะไรก็ได้
อยากวุ่นบ่
เฮ็ดบุญน้ำ เฮ็ดกับบ่เฮ็ดไรพี่โป้จนลืม
เฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายอย่างแท้ ว่าดังดีนะอยากเฮ็ดนั่นอยากเฮ็ดนี่อยู่
อ่ะนอนนอนนะ
แต่ละมื้อนี่
เห็นยังกูมาเห็นกินกับมีเนาะดิเนาะ
เอาไปเอามา เฮ็ดแต่ของหวานได้ ชวนเฮ็ดแต่ของหวานได้
ว่านี่เขาไปเอาเบิดเป็นล้านดิ
ฮะ
เอาเธอไปเอายา
เออ อัน อันนี้เรา ชวนให้เฮ็ดแต่ ของเพิ่มน้ำหนัก
มันกับใครกว่าเนี่ยเจ็บกับพ่อกินมาว่าไปหาหมอว่าเป็นได้ของว่า
โอ้ย
นี่เห็นใช่ไหมกำขายพี่เดี๋ยวจะทำ
เสียว
อพยพค่ะอพยพ
อพยพไปใช้
อพยพหนี
เดี๋ยวนี้เขากำลังมีนะบ่เขากำลังมีอันแม่ทัพภาคสอง
เอาปล่อยใส่ข้องขนาดนี้ปล่อยใส่ข้องนะ
ปล่อยเฉคอกปล่อยเฉคอกเฮ้ยเอาเข้าคอกแม่ผุ่นผุ่นไว้ครับ
ไว้ลูกหลานแม่
จอมยุทธนี่ไฟว่าบ่เห็นจอมยุทธในช่องข่อยนี่เด้อนี่
โคตรได้ โคตรไว้เลย
มีคนถามหาจอมยุทธนำเลย <laughs> คือบ่เห็นจอมยุทธจะท้องว่ะนี่ได้จอมยุทธข่อยนี่
อ้าวมาได้นี่
พูนปากเพิ่นกับพูนเพิ่นยกขาพูนจอมยุทธข่อย
อยู่ทางอยู่ทาง อยู่ทาง
จอมยุทธคอยอันนี้
ระวังหมาแล่ไปก่อนเด้อ
ตึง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 อันนี้แหละจอมยุทธคอยนี่นะปะลุงนี่
หมาจะไม่ เอ
เบิ้ง
อเจ้าอยากออกบ่ลูกบ่
ยุทธทำไรเจ้าปะลุง
บอกทางเจ้าเมียนบ่ลูกบ่
ปะลุงถามหาจอมยุทธเจนนี่อ่ะนี่เด้นี่อยู่นี่แหละนี่อยู่นี่แหละนี่
ฮะค่อยเขานะ
แม่เจ้าสิเอาอพยพไปสิใดไปไปตามหาพ่อเจ้าบ่
พยพไปหาตองเดืองก่อน
<laughs>
มาห่อก็ต้มไม่อ้วนก่อนในแมงวันนะ
เขาแต่ตอบคือคนบ่สานี่
อืม
จอมยุทธของแม่อ้วนได้อันนี้ห้องห้องชอยได้ฮะห้องให้ชอยได้ฮะ
ช่วยมาได้ช่วยมาได้
จ้าเอ
อยู่หันแหละ
พูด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 เห็นบ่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 พูดดินดองดองใช่ปะตาเลยพูดเพิ่น
ออกบ่ลูกบ่ยามไหนก็ให้จะอยู่หันเอานางเนาะ
เฮ้ย ฮึเขาบ่ให้สอเขาเขาอันนั่นติเขาบ่ให้สอเขาอ่ะ
สมหน้าได้
โอ้โอ้ลากมาลากมาลากมา
ไปนะแม่ไปตามหุ่งนะ
เอาผ้าไปใส่
เห็ดลากมาลากมา
ลากมาลากมา
ลูกก็ทั้งสี่หูเขาอีก
เห็นว่างบ่ได้โอ้ยไล่ให้ไปเฮ็ดกินโลด
อันนี้นะ
บริติดตอนไผตอนมันโซฟาบริติดกันได้
อันนี้ได้เอามาบอกเลยตัวนี้
ชิ้นไผชิ้นมัน
เอาที่กันบอกขายนี่
มามีหอมมะเขือเฮ้ยได้ฟ้าโอ้
อพยพ
อืมเออ เคลื่อนที่เออเคลื่อนที่
แม่เจ้าดื้อว่าลูกเขาให้ดินนั่นน่ะ
เคลื่อนที่เคลื่อนที่จ้า โอ้ มีมะเขือด้วย เจนนี่
แน่ปีไก่ หอยประตูปีไก่ป้ามากิน
<laughs> สีไก่ดิ
เออเอาปีไก่เนาะ
นะเจนเนาะ ยังเนี่ยนี่อยากไปใช้อันนี้นะ
มาไปสะท้องต้มชั่วกิน
No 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 นี่
มาไปสะท้องต้มชั่วกินเหรอ จะดีไม่บิวเลย
อืม ผืนดาวดาวเยอะได้ปีกไก่ไปให้แม่ตัว
อืมปีไก่กินได้ ไปทางหาปีไก่อยู่ดิ
อืม
โทรก็โทรบ่ได้
อ้าว
เราบ่เราบ่ได้เติมเงินเราบ่มีเน็ต เราบอกอยู่วาดนี่กะ
บ่ได้กูโทรทำเบอร์แล้ว
อืม ดิช้างอันนี้นะ บ่ลูก เฮ็ดหยังนี่
มาคำๆเลยเป็นโทษทางนี้เพิ่น
เฮ็ดหยัง
อยู่ในเฮือนบ่
หึ เฮ็ดหยังนี่
ตอนนี้อยู่
หึ
ตอนนี้อยู่
ต่อบ่ โอ้
ตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่ไหนหรอ
จอมยุทธจอมยุทธจอมพลัง กันจอมพลัง ไหนเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเหรอ เห็ดเบะชอบเบะข้างดิเอ้ย พูด พูด เห็ดเบะชอบเบะข้างใส่อีก เห็ดสำนี
แม่นหยัง
อืม
เป็นยังบ่
รู้สึกว่าคอเคล็ดเลยเนี่ย เจ็บคอแล้ว
เจ็บคอคอ
นี่ได้ เจ็บแล้วจักคอตกหมอน
ตัวคอจะเป็นข้อเบี้ยวนะ
บ้า เขาเบี้ยวเขาเบี้ยวมาใส่ ว่าว่าดีนะกรอกทึ่นเลย มาพูดได้ไงว่าคอฉันจะเบี้ยว เดี๋ยวตบแต้เลย
คือโทรศัพท์กูก็บ่มีเงินเนาะ
ฮะ
ตัวของกูมีเงินจ้ะ
มันว่าอย่างไรค่ะ
จะมันบอกแบบไร
กรุณาเติมเงินมันว่าที่บ่ มันได้เว้าอยู่บ่ซะ
ว่าแต่ของเราบ่มีเงินเบิด
เบิ่งฮะ
ของเราบ่มีเงินเฮาได้โทรไปติดว่าติ
อืม โทรทางเบอร์เนาะ
โทรทั้งมือก็โทรบ่ได้
อันนี้บ่เบอร์ประตูนะ
สี่หกกันนะ บ่
ได้ค่ะ นี่
อืม
นี่ด้าน
เออเออ
อืม
จิ้มซองบ่
อืม
อืม
เงินของท่านบ่เพียงพอ
ของกูเนาะ
แม่น โทรไปหาเล่าตัวเองบ่มีเงินเนาะมึงแน่มึงแน่มึงแน่มันอยากไปนะ
โอ้ยป้ามาหาจะไปบ่ลูกบ่ อื
ไปเพิ่น
อ
ม
ให้เนาะเพิ่นบ่ให้ดิดืน้ำ
มบ่เจนมีตู้รถกุ้มให้ว่าอันโทรบ่ติดบ่แม่นเงินตัวเองบ่มีบ่
เจ็ดเจ็ด เจ็ด เจ็ดเจ็ด
เงินของท่านบ่เพียงพอว่ะ
แม่แม่ อ่า
<laughs>
มันจะสบาย
เฮ้
ไปเด้อเพิ่นให้เด้อ
หมุนติ้วๆอะสิเพิ่นน้อยๆก็อยากเล่นน้ำเขาโอ้ย
ไปเด้อเพิ่นให้เด้อ
เอื้อยเป็นห่วง
อืมเอื้อยผัดห่วงน้องอู้ตำน้องได้ลูกมันหนีบ
อ๋อยังอะน่ะ อ่อนเปื้อนมานอนน้องนะลูกว่ะ
หาหาหาเอื้อยก็ได้ พูดเอื้อยก็ โอ้ยโอ้ย ไปสิไดเด้บัดนี้เด้หยองเอ้ย ป๊อบพูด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  เดิบเทิงเดิบเทิงอยู่จอมยุทธนั่น
ที่ได้ทำอะไรกินเนี่ย แต่สร้างฉันๆนะพอจะฉันนะดูดิ
อืม เต้นโดเต้นดงดิ ฮะว่าว่าช้างเพิ่น
ให้เห็ดเพื่อนลูก ให้เห็ดจ้า
เอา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  เอาเอาขวัดเคลียร์ขวัดเคลียร์อยู่
ถ้ากูกระเพาะไม่ได้อยู่ซื่อ
ขวัดเคลียร์ขวัดเคลียร์อยู่
เรา เราอยู่อู่เราใส่เราอยู่นั่นเราอยู่ เราให้ทมูช่วยแล้วอ่ะบืนให้ได้ยินเสียงไปถู
อืม
ไปถู
ขวัดเคลียร์ขวัดเคลียร์อยู่ดิ
เออ
เอ้ยกูเลย
ดื้อขนาดใด ขนาดรับแล้วเฟรนช์ฟรายอยู่ในมือมันน่ะถ้าดึงออกมันตายไป
ตี
หายลุกขึ้นมาหายแล้วก็เท่าเอาหายแล้วก็ยัดเข้าปากบืนเขา เจนนะ
เหยียบข้างนอกก็เปื้อนนะ
นักใจเจน จอมยึดข่อยนี่ จอมยึดจะเงินได้นี่
มีน้ำหน้า ฮะมันใช่มันแล้วแล้วนะนะต้มน้ำร้อนนั่นรถแล้ว
เรียบร้อยแล้วดิ
เออ ที่มันมากำอยู่ที่เลยให้ให้ไปตุ้ยบอกว่าไปที่ปากนะ
ด้วยแม่สิบอกเนาะ
เอาว่าเอาตัวนั้นเลยก็ยาแล้วยังพอก็บ่ได้
อาจะรอเจอหนาว
เออ
เจ้าวิทยาอีกเอาอะ
ยายยายอยู่
บ่อยไปหา
หาหน่อไม้
มายังบ่ฮอดไปหาหน่อไม้
ต้มคั่วกินน่ะนะ
หาหน่อไม้ไปนอนใช่จ้ะ
เอานอนอยู่หน้าโรงงานอันตุกองผู้ใดมีเถียงอะ
พี่ชายได้ไปหาเฮ็ดกับนอนนะดงเพิ่นน่ะ
อืม
ไป
ใช่ยายล่ะปะมึงอุ้มไก่ไปยังว่าสิให้เอ็นคั่วไก่คอนให้ว่าโอ้ยลูกเอ้ยเพิ่นน่ะไปแต่ว่านี่ฝนตกมาบ่ได้เพิ่นน่ะ
อืมว่าตกตกแห้งอะไร ตกแห้งอะไรวะ จักกี่ช่างเนาะ
เด้ของเจ้าน่ะ
พัวปับพัวปับอยู่
เอาบ่ไปจี้เข้ากับบ่เมีย
อยู่ในท้องแต่สิปลึกเนาะอีนี่น่ะ
ฮะ
แต่อยู่ในท้องก็แต่สิปลึกเถอะ
เอาเร็ว
เออ
เช้าฉี่ปั๊บปิ๊บ
แล้วแล้วมันจะออกมาไวเหรอตัวเอ้ย
ใช่ปลึก
แล้วแล้วมันจะอันออกมาก่อนกำหนดนะ
เออ
ใช่มันก็รุดรุดในห้องน้ำนะวะ
เอ๊ะ พี่นั่งเจ๊
มันขี้ดื้อเด้
เจ๊เจ๊เจ๊
เออมันเออเลยเออเลยเออ
อืมกลวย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 อู้
เออเออเลย
กลวยอู้เด้
เฮ็ดคือแม่เป็นเฮ็ดเพิ่นเอ้
เออกลวยอู้เด้ โอ้ยชัดเจนจังพ่อจังออกไวสิมันขี้ดื้อนี่เอง
บืนออกมาติ
อ่ามันบืนออกมา
เออไม่จะไปเพ่ง
บืนออกมาบ่
คนดื้อ
เจน พูดนะเออพูดนะ
อ่าเออเฮ้ยสั่งเลย
โอ้ ยชาติเด้ป้อมเอ้ยพูดนะเย็กเย็ก
กูช่างคนถอดน้อยนี่เด้อ
เย็กอีก
อย่าเชื่อ
อืมเบิ่ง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 ไวขนาดพูไปว่าง่ายๆแล้วจนมือเจ้าของง่ายบ่ทันนะ หัวสิชักกระเทียมนะ
เออขาวเอื้อยไปดูให้น้องขอน้ำเลยลูกอ่ะ
ไปได้ได้ครับ
เอ้า <laughs> นั่งมาปุ้งเอ้า โอ้ย <coughs> โอ้ย นี่นี่นี่อีหลานี่ นี่เข้านี่
เติมเงินไปแล้วพูด
อ่าเอื้อยก็บอกให้เขา
โอ้ยเพิ่นอยู่หันเพิ่นก็บ่ให้เข้า
อืม พ่อนว่านะโอ้ย
เฮ้ยสอนแท้
ยันน้องตี
จ้างนอก
เจน ไปจัดการไอ้บิวแน่ผู้ไอ้บิวนอน
น้องตัวเองก็ย่านสิ
ไอ้บิวนอนดูเต้าอยู่ไงเดี๋ยวแน่แน่ ไปจัดการไอ้บิวไว้ โอ้ยไว้แท้ <laughs> ไว้แท้ ไว้แท้ โอ้โห ไว้ป้าห้องเดี๋ยวไว้ ไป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 ป้าห้องเร็ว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 มันมันปัดมือเขาออกไปบืนเขา
ไอ้ยางนี่ลูกยางลูกอีหลายยางก่อนไป
อืม แต่โอเคสปาลงเลยคลิปนี้ครับกสิคอตัวไปแล้วเนาะคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เจ้าทองคือเก่าเด้อเนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัชกูทุกคนเนาะ